ให้กำลังใจนะ
สู้ๆ
ให้กำลังใจนะสู้ๆ
สู้โอเคครับ
เออเสียงต่ำเสียงต่ำ
ให้กำลังใจนะสู้ๆ
อ่า อ่านี่นี่นี่ซ่อนเองอ่ะอ่า
ให้กำลังใจนะสู้ๆ
อ่าให้กำลังใจนะสู้ๆ
อ่า
ค่ะนายกสวัสดีค่ะ
นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธาร
ค่ะ
ชินวัตรฝึกพูดภาษาใต้
ค่ะ
เพื่อที่จะให้กำลังใจผู้ประสบภัยในขณะลงเรือไปมอบถุงยังชีพในซอยพัฒนาการ
ค่ะ ได้เห็นไหมได้เห็นนายกยัง
สิบ กลางเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
เห็นนายกไหมลูก
ซึ่งนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยสามี
นายกนายก
นายปีดกสุขสวัสดิ์รวมถึงรองนายกอนุทินชาญวีรกูล และนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยการกระทรวงมหาดไทยก็ลงเรือไปมอบ ถุงยังชีพแล้วก็มอบอาหารให้ผู้ประสบภัยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็มาให้กำลังใจถึงหน้าบ้านและผู้ประสบภัยเองก็ดีใจค่ะ
อ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายให้ อ่านะขอข้อจับมืออ่าข้อในมือนายกอ่ะ
มือได้ค่ะ
อ่าค่ะ
แล้ว
แต่ละคนใต้ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะสามีคนใต้ก็มาด้วย
ต่อไปเป็นทางคนใต้
อ้าวทำไมตัวเตี้ยลง
คุณมีดอกให้กำลังใจ ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะไปเลยค่ะ
นี่ก็ จริงที่ที่
เที่ยวเที่ยวเที่ยวเขาขอให้ไป
บอกว่าตั้งแต่เออมีข่าวว่าสามีคนใต้เลยเลยได้มีคนใต้มาทักบ่อยเลย ดีใจเลย
ไม่เป็นไรนะคนใต้น่ารักอยู่แล้วค่ะ
เขาบอกเขาบอกว่าหลังจากที่มีข่าวไปรอบนั้นอยู่กรุงเทพนี่แหละแต่ว่ามีคนใต้เดินมาทักเยอะขึ้นเลย
อ๋อ ค่ะไม่เป็นไรดี
แนะนำตัวว่าแบบมาจากพัทลุงบ้างจากนครอะไรบ้าง
แล้วคะแล้วคุณปอตอบไงคะ
ผมก็บอกผมก็คนคนนครเหมือนกันคนใต้เหมือนกัน
คนนคร อ่ะอ่ะอ่ะ
ทำไมท่านรองนายกคล่องจังเลยอ่ะ
อ่ะเนี่ยท่านรองท่านรองท่านรอง คนตายสู้
นี่เขาเขาเขาขิงเราหรือเปล่า อย่าหันไปถามสามีนะคะ นั่น
ๆเออคุณปออาจจะพูดไม่ได้เออ
อันนี้ฮอตซีทเลย ไหนไหนไหนคนใต้
เอาไปเป็นไงนะคนคอนคนคอนสู้สู้
คนใต้พูดหน่อย ว่าให้กำลังใจพวกไหนให้กำลังใจมากเลย
ให้กำลังใจให้กำลังใจนะ
ให้ให้กำลังใจนะ
อ่าใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
ให้กำลังอะไรนะ
ให้กำลังใจนะ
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 ให้กำลังใจนะสู้สู้
สู้สู้
ให้กำลังใจนะ
ให้กำลังใจนะสู้สู้
สู้โอเคครับ
เออ
เพี้ยนไหม
ครับ
ไม่เพี้ยน
เพี้ยนนิดนึง
ให้ให้กำลังใจเสียงต่ำเสียงต่ำ
ให้กำลังใจนะสู้สู้
อ่า ไงคะ
ดีค่ะก็ได้ได้ได้บอกให้ทุกคนไปลงทะเบียนด้วย
ค่ะ
เพราะกลัวกลัวเดี๋ยวไม่ได้สิทธิ
ค่ะรวมถึงที่
ค่ะเดี๋ยวไปสุราษฎร์ต่อ
ค่ะที่สั่งการให้ช่วยดูแลจนหลังน้ำลดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแล้วก็เมื่อกี้คุยกับรองผู้ว่าเรื่องของพวกขยะต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเรื่องของน้ำประปากับไฟว่าเมื่อน้ำลดหมดแล้วก็ขอให้เอาสิ่งเหล่านี้กลับมาให้เร็วที่สุดจะได้กลับไปสถานการณ์ปกติให้เร็วที่สุด
ค่ะดูทุกคนดีใจมากได้เจอนายกค่ะ
ค่ะดูแลตัวเองนะ ดีใจเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ไปหรอ
นายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและเยี่ยมผู้ประสบภัยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะซึ่งหลังจากนี้ก็จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทัพปณีเอศรีชัย The Reporters รายงาน